บาทคาถาว่าจตุมคคปปเภเทนะเป็นต้นมีวาจาประกอบความว่า อนุตตรจิตคือโลกุตตรจิตกล่าวคือชื่อว่าอนุตตระเพราะไม่มีจิตอื่นยิ่งกว่าตน พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้แปดดวงอย่างนี้ว่า โลกุตตรกุศลจิตกล่าวคือมรรคสี่มีสี่ดวงโดยประเภทแห่งสัมปโยคแห่งมรรคมีองค์แปดมีสี่อย่างคือ มีโสดาปัตติมรรคเป็นต้นด้วยอำนาจละสังโยชน์ได้อย่างนี้คือ ละสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาและศีลพัตตปรมาสได้เด็ดขาด ทำกามราคะและพยาบาทให้ถึงความเบาบาง ละกามราคะและพยาบาทเหล่านั้นนั่นแหละได้เด็ดขาด ละรูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะและอวิชชาได้เด็ดขาด เพราะอินทรีย์ธรรมทั้งหลายมีความสามารถต่างกันโดยความต่างกันแห่งอินทรีย์ธรรมที่ยังไม่แก่กล้าแก่กล้าแก่กล้ากว่าและแก่กล้าที่สุด ส่วนโลกุตตรวิบากจิตก็เหมือนกันคือมีสี่ดวงเพราะเป็นผลแห่งโลกุตตรกุศลจิตนั้นนั่นแหละคือเพราะคล้อยตามโลกุตตรกุศลจิตนั้น ก็เพราะกิริยาจิตฝ่ายโลกุตตระไม่เกิดมี ท่านอาจารย์จึงไม่กล่าวโลกุตตรจิตนั้นว่ามีสิบสองดวง ถามว่าก็เพราะเหตุอะไรกิริยาจิตฝ่ายโลกุตตระจึงไม่เกิดมีตอบว่าเพราะมรรคจิตเกิดขึ้นชั่วขณะจิตเดียว ก็ถ้ามรรคจิตจะพึงเกิดขึ้นได้บ่อยๆไซในการนั้นบัณฑิตก็จะสามารถเรียกมรรคจิตนั้นว่าเป็นกิริยาได้เพราะเกิดขึ้นแก่พระอรหันต์ แต่มรรคจิตนั้นจะเกิดขึ้นแก่พระเสขบุคคลทั้งหลายหรือแก่พระอเสขบุคคลทั้งหลายในการบางคราวก็หามิได้ โดยไม่มีกิจที่จะพึงกระทำแม้ในความเกิดขึ้นแห่งมรรคจิตนั้นซ้ำอีก และโดยผลสมาบัตินั่นแลเป็นไปด้วยอำนาจมีพระนิพพานเป็นอารมณ์เพื่ออยู่เป็นสุขในปัจจุบัน เพราะมรรคจิตนั้นอันท่านผู้บำเพ็ญเพียรจะพึงได้แน่นอนด้วยอำนาจตัดกิเลสได้เด็ดขาดเท่านั้น และเพราะมรรคจิตนั้นซึ่งเป็นไปเพียงวาระเดียวเท่านั้นก็ให้สำเร็จความไม่เป็นไปแห่งกิเลสนั้นๆได้เด็ดขาด เปรียบเสมือนอสนีบาตที่ฟาดลงเพียงครั้งเดียวก็ให้สำเร็จการถอนต้นไม้เป็นต้นขึ้นได้พร้อมทั้งรากฉะนั้น เพราะฉะนั้นกิริยาจิตฝ่ายโลกุตระ จึงไม่มีแม้โดยประการทั้งปวงแล คำว่าทวาทสกุสลานิเป็นต้นเป็นการรวบรวมจำนวนจิตที่เป็นไปในภูมิสี่ตามที่กล่าวแล้ว ท่านพระอนุรุทธาจารย์ครั้นแสดงการรวบรวมจิตด้วยอำนาจชาติดังพรรณนามาฉนี้เพื่อจะแสดงการรวบรวมด้วยอำนาจภูมิอีกจึงกล่าวคำว่า จตุปัญญาสทากาเม ดังนี้เป็นต้น